ดูด่วนปรับตารางเงินเข้าบัตรคนจน เดือนพฤษภาคม 2564 เงินเข้าอีก 5 เด้ง กดเงินสดออกมาใช้ได้ มีรายการอะไรบ้าง ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้นะคะ ทางผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะมีการปรับตารางเงินเข้าบัตรคนจนใหม่นะคะ ซึ่งก็จะได้รับเงินอีกทั้งหมด 5 เด้งด้วยกันนะคะ ซึ่งก็มีรายการที่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ด้วยนะคะ ส่วนจะมีรายการอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ในเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ หลังจากนี้ก็จะยังมีเงินเข้าอีก 5 เด้งด้วยกันนะคะ เด้งที่ 1 นะคะ ในวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 นะคะ นั่นก็คือเงินค่าไฟฟ้านะคะจำนวน 230 บาทนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดได้ด้วยนะคะ เงินส่วนนี้นะคะก็จะได้รับผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะคะ โดยทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการโอนเงินค่าไฟฟ้าเข้าให้ในวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 นะคะ ต่อไปนะคะในวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 เช่นกันนะคะ เป็นรายการที่ 2 นะคะ นั่นก็คือเงินค่าน้ำประปาจำนวน 100 บาทนะคะ เงินส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะทางระบบก็จะทำการโอนเงินสดกลับเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 และก็สามารถที่จะนำบัตรคนจนไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ เงินค่าน้ำประปานี้นะคะ ก็จะได้เฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะในวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 นะคะ เป็นรายการที่ 3 นะคะ นั่นก็คือจะได้รับเงินของโครงการเราชนะนะคะจำนวน 1,000 บาทนะคะ ก็จะโอนเข้าให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ให้นำไปรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะในวันที่ 22 พฤษภาคม 2564 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ นั่นก็คือเงินเบี้ยความพิการอีก 200 บาทนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ จะได้รับเฉพาะผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะในวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 นะคะ เป็นรายการที่ 5 นะคะ นั่นก็คือเงินของโครงการเราชนะอีก 1,000 บาทนะคะ โดยเงินส่วนนี้นะคะก็ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ให้นำไปรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้นนะคะ นี่นะคะก็คือเงินเข้าอีก 5 เด้งในเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ได้รับเงินของโครงการเราชนะเพิ่มอีกคนละ 2,000 บาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ